ข้อ สิบสาม ให้พลังงานความร้อนเท่ากันเพื่อต้มน้ำ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ในบีกเกอร์ขนาดเท่ากัน ที่ทำด้วยวัสดุต่างกัน บันทึกเวลาที่ทำให้น้ำเดือดได้ผลตามตาราง อันนี้คือเป็นตารางเวลาที่ใช้บอกว่าการทำให้น้ำเดือดเมื่อต้มน้ำในบีกเกอร์ที่ทำด้วยวัสดุต่างกันเป็นเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ดูนะ อันนี้คือวัสดุที่ทำบีกเกอร์มีทั้งหมด สี่ อย่างคือ A B C D ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยเป็นเวลาที่ใช้ในการทำให้น้ำเดือดหน่วยเป็นนาทีนะคะ บีกเกอร์ A ทำให้น้ำเดือดใน ห้า นาที บีกเกอร์ B ทำให้น้ำเดือดใน เก้า นาที บีกเกอร์ C ทำให้น้ำเดือดใน แปด นาที และบีกเกอร์ D ทำให้น้ำเดือดใน เจ็ด นาที ทีมาดูโจทย์ของเรา โจทย์ของเราถามว่าจากข้อมูลวัสดุชนิดใดถ่ายโอนความร้อนได้ช้าที่สุด กอไก่ A ขอไข่ B คอควาย C และงองู D อ่ะ เขาถามถูกไหม น้องก็เริ่มดูก่อนว่า อ่ะ กลับมาที่ตารางก่อน เขาอ่ะ เดี๋ยวพี่อธิบายโจทย์เป็นรูปเนาะ น้องจะได้เข้าใจโจทย์ได้ง่ายมากขึ้น เขาบอกว่านี่คือสมมติน้องกำลังต้มน้ำจำนวน ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรอยู่ ฟึบ ปรากฏว่าพอต้มในบีกเกอร์ขนาดเท่าๆกัน แต่ว่าบีกเกอร์แต่ละอันอันเนี้ยมีเป็นวัสดุที่ต่างกันวัดวัสดุนะดอเด็กอะที่ต่างกันมี A B C D ต้มน้ำก็เดือดใช้เวลาไม่เท่ากัน อันนี้คือหลักการของโจทย์ เขาอะถามว่าวัสดุชนิดใดอะ A B C ที่ถ่ายโอนความร้อนได้ช้าที่สุด พี่เน้นนะว่าช้าที่สุด น้องก็ต้องนึกก่อนว่าสมมุติ ดูเวลาเทียบในแต่ละบีกเกอร์ มี A B C D ถูกไหม เขาบอกว่าใช้วัตถุ A ต้มน้ำเดือดใน ห้า นาที หมายความว่ายังไง แสดงว่าเร็วหรือช้าเมื่อเทียบกับอันอื่น เร็วถูกไหม แสดงว่าวัตถุ A เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้แหละที่ต้องมีความสามารถในการนำความร้อนมาสู่น้ำได้อย่างรวดเร็วถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องก็รู้แล้วว่าอ๋อ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่น้องเอาน้ำไปต้มแล้วมันเดือดเร็ว แสดงว่าอันนั้นมีการถ่ายเทความร้อนได้ดีถูกไหม แต่ถ้าเกิดน้องเทียบกับอันอื่น B ใช้เก้า C ใช้แปด D ใช้เจ็ด อะไรใช้มากที่สุด ก็คือ B นั่นเองถูกไหม B กว่าจะเดือดต้องเก้านาทีช้ากว่าชาวบ้านเลยถูกปะ เพราะฉะนั้นตัว B เนี่ย ถ้าเทียบก็คือเป็นการถ่ายเทความร้อนได้แย่หรือว่าได้น้อยที่สุดนั่นเองถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องก็รู้แล้วว่าอ๋อ การที่เวลาเขาบอกน้ำเดือดมาเนี่ยว่าอันนึงใช้เวลาเท่าไหร่ อันนึงใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย มันเป็นการบอกถึงความสามารถในการถ่ายเทความร้อนนั่นเอง ก็คือถ้าเมื่อไรก็ตามที่น้ำเดือดโดยเวลาอันรวดเร็วก็คือถ่ายเทความร้อนได้ดี อันไหนใช้เวลานานกว่าน้ำจะเดือดก็คือมันเหมือนต้องผ่าน มันเหมือน B เป็นตัวกั้นอะไรสักอย่าง ก็คือกว่าจะความร้อนจะผ่านบีกเกอร์ บีกเกอร์ B นี่แบบคุณสมบัติในการนำความร้อนแย่มากเลยถูกไหม ถึงทำให้น้ำเดือดช้ากว่าวัสดุอื่นๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องก็ต้องตอบว่าวัสดุ B เนี่ยเป็นวัตถุที่นำความร้อนได้แย่กว่าวัตถุอื่น เพราะฉะนั้นคำว่านำความร้อน นำความร้อนมันก็มีความหมายเหมือนกับการถ่ายโอนความร้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นน้องก็ตอบได้แล้วว่า อ๋อ บีกเกอร์เนี่ยที่ทำจากวัสดุ B นั่นแหละ ที่นำความร้อนได้ช้าที่สุด เนื่องจากเหตุผลก็คือน้ำในบีกเกอร์ B เดือดช้าที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ อ่านโจทย์ดีๆนะ เขาถามช้าที่สุด เกิดข้อนี้พี่ถามใหม่ว่า แล้ววัสดุในข้อใดถ่ายโอนความร้อนได้ดีที่สุด น้องก็ต้องตอบวัสดุข้อกอไก่ก็คือวัสดุ A นั่นเอง แต่ข้อนี้เขาถามช้าสุดเลยตอบข้อขอไข่ B นะคะ